ซึ่งในในในบางรอบนั้นบางชุดนั้นก็จะมีหลายชุดด้วยกันอย่างเช่นหกรอบก็จะมี
วัสดี กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม จะมา cast เกม Minecraft
จะออกวันที่ห้าธันวาคมค่ะตราหลวงพระชนมพรรษา
วันแรกของผมที่ผม cast เกมนะครับ เริ่มแรกเราเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ
สี่ก็จะเป็นลักษณะภาพ ที่แตกต่างกันออกไป พระบรมฉายาลักษณ์หรือพระบรมสารีริสลักษณ์ก็จะต่างกันออกไป
สร้างเซิร์ฟใหม่เลยนะฮะ
ถามถึงเรื่องของการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสารีริสลักษณ์เราเรามีวิธีในการที่จะอัญเชิญแต่ละรูปแบบเนี่ยมาลงในสแตมป์เนี่ยเราเลือกยังไงคะ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆไปรษณีย์ไทยเนี่ยเราจะมีคณะทำงานเราเรียกว่าคณะทำงานที่ทำหน้าที่จัดสร้างตราไปรษณียากรนี่ก็จะมีคณะทำงานเนี่ยเขาคิดขึ้นมาก่อนว่าวางแผนก่อนว่าในปีนี้เนี่ยจะออกสแตมป์ชุดใดบ้าง
รอมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่มันเสร็จนะครับ
ทีนี้ถ้าเกี่ยวกับ พระองค์ท่านหรือพระราชวงศ์เนี่ยจะต้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอาละครับ ก็เริ่มเข้ามาได้แล้วนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือว่า ต้องนำเสนอ
แล้ว เราจะมาตัดไม้ก่อนนะครับ
ไปที่กระทรวงราชสังกัดเพื่อส่งไปที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะเข้าไปที่สำนักพระราชวังเพื่อขอพระบรมราชาราชานุญาตค่ะทุกๆครั้งแล้วก็พอพระองค์ทรงมีพระราชวินิจฉัยกลับมาว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตหรือปรับปรุงอะไรอย่างไรเราก็ต้องมาทำตามที่ที่พระราชวินิจฉัยนั้นนะคะเสร็จแล้วก็ต้องมีการเวลาจะพิมพ์แล้วก็ต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าเราจะออกสแตมป์ชุดนี้กี่ดวงนะคะอยู่ๆจะออกไม่ได้
มีขั้นตอนที่ละเอียดเหมือนกัน
เราก็
ละเอียดมาก
มีขั้นตอนนะคะในส่วนของนักสะสมมีชุดไหนที่คุณยังไม่มีแล้วคุณรู้สึกว่าอยากได้เหลือเกินแต่ยังไม่ได้
เอ่อคือส่วนใหญ่นักสะสมก็จะซื้อสแตมป์ตามไปรษณีย์
ตามโอกาสที่เขาออก
ตามที่ออกใช่แต่มีอยู่ชุดหนึ่งที่ไปรษณีย์เขาออกวาระพิเศษซึ่งคือชุดที่แสดงอยู่
ผมจะตัดแต่ไม้ขาวนะครับ ผมไม่ชอบไม้น้ำสีน้ำตาลนะฮะ
ราคาชุดละหนึ่งล้านบาท
ก็เรียกว่าไม้โอ๊ก
ซึ่งคนธรรมดาทั่วไปคงไม่มีปัญญาที่จะซื้อ
ค่ะแต่นี่คือชุดที่ล้ำค่าจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวสักครู่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องความพิเศษของการออกสแตมป์ชุดนี้นะคะแล้วก็ทราบว่าเป็นรายได้นั้นก็ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะคะ
ผมผมจะแค่แค่สิบนาทีนะฮะ
อันนี้คือสิ่งที่นักสะสมอยากได้แต่ยังไม่มีก็อยากจำกัดเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าชุดเท่านั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเราไปดูว่าความพิเศษนะคะของสแตมป์เก้าสิบเก้าชุดชุดละหนึ่งล้านบาทมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เพราะพื้นที่ในโทรศัพท์ผมมัน มันพื้นที่น้อยมาก ผมต้องแคสวันละสิบนาที หรือยี่สิบนาทีต่อวิว ไม่งั้นก็ต่อครั้งนะฮะอัพภาคสองผมจะได้สร้างบ้านแล้วเนี่ย
จุดหมายของเราในวันนี้คือหมู่บ้าน อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านแม่กำปองเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลความเจริญ ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่กันอย่างยากลำบาก เพราะมีรายได้น้อย แต่ด้วยแนวทางแก้ไขที่ชัดเจน และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่พระราชทานมา สามแสนบาท คือทุนทรัพย์เริ่มต้น ที่ทำให้การก่อตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตก ก่อกำเนิดขึ้นที่บ้านปางพึ่ง ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎร ตามพื้นที่ทุรกันดารอยู่ในขณะนั้น
เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่ผมตัดไม้เสร็จแล้วนะครับ
ทำให้สิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้น บนภูเขาสูงแถบนี้
เอาละฮะ ผมก็ตัดไม้ได้เยอะแล้ว
ที่เรา
แล้วเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ
ช่วย ชาวบ้าน
ขออภัยด้วยที่มันแหลก
ชาวไร่ชาวนาก็คือแค่นี้ทำกินมาท่านเป็นผู้เสียสละครับพี่ เรามองมองลึกถึงว่าท่านได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คนมองข้าม ให้ได้ใช้น้ำได้ใช้ไฟฟ้าแค่นี้ครับพี่
ผมจะสร้างเล็กๆก่อนนะครับ
ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
ถ้าได้ของมาเยอะๆแล้วค่อยสร้างใหญ่ๆ
ในผมเชื่อ หน้าที่ผมคือซ่อมรถซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์อาศัยความซื่อสัตย์ พ่อก็จะสอนว่ากินน้อยแต่กินนานลูก คือพระราชาพ่อทางนี้ ที่เก็บสะสมเพราะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็อยู่อำเภอมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็น ภาพในหลวง ออกทีวีทำ ภารกิจ เพื่อประชาชนของท่านมาโดยตลอด ผมก็รักในหลวง แล้วจะต่อไปจะสอนลูกสอนหลาน ให้รักในหลวง มันเป็นสิ่งที่มีค่า มากสำหรับพ่อและของลูก ให้คนรุ่นหลังๆได้ ดูได้เห็น ว่าพระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านทรงทำให้ประชาชนของท่าน ได้อยู่ดีมีสุข
ตั้งแต่ตลอดมาที่จำความได้มาก็ท่านให้มาเยอะๆ
<coughs>
เป็นความรู้สึกของคนไทยทั่วไป ภาพของท่านก็คงอยู่ในใจของคนไทย
เราก็ต้องสร้างให้มันเสร็จนะฮะ
ไว้ตลอด และโดยเฉพาะ ฉันเองเนี่ยก็คิดว่า ทุกเวลา
ผมคิดว่าผมจะเอาแค่ชั้นเดียวก่อนนะ
จะมีพระองค์ท่านอยู่ หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น
ขึ้นประมาณสี่บล็อกดีกว่า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากหัวใจของพระสกนิกรผู้จงรักภักดี
ก็ก่อตั้ง นโดยได้รับการดูแลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ทำให้ครูที่นี่ได้มีงานทำเด็กโรงเรียนที่นี่ได้ ได้รับโอกาสจากเด็กด้อยโอกาสที่มีผลกระทบ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ได้มีที่ได้เรียน ได้รับทุน ได้รับสิ่งพระราชทานจากท่านนะคะ หลายๆอย่างทำให้ครูและนักเรียนที่นี่รู้สึกมีความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างมากนะคะ ก็ตอนท่านอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็พวกเราก็คิดว่า คงจะมีปาฏิหาริย์นะคะ ที่พระองค์ท่านจะหาย แต่พอได้รับข่าวนะคะว่าพระองค์ท่านเสด็จสวรรคต ทั้งครูและนักเรียนทุกคนนะคะ ก็รู้สึกเสียใจ เสียใจมากๆค่ะ เหมือนว่า พ่อหลวงของเรานะคะ ก็ ไม่มีแล้ว แต่ยังไงเราก็ยังจะขอยืนยันนะคะ ที่จะทำความดี เป็นคนดี จะสอนนักเรียนที่นี่ให้เป็นคนดี เพื่อตอบแทนบุญคุณของพระองค์ท่านนะคะ
ถ้าเราตายแทนพระองค์ท่านได้เราก็จะตายแทนเพื่อแลกกับชีวิตท่าน เพราะเราเกิดมาเราก็เห็นท่านแล้วถ้าจะทำดีเพื่อพ่อหลวงสักครั้งทำไมจะทำไม่ได้
เดี๋ยวผมจะ
แต่คิดว่าคงยัง
ตัดคลิปตอนที่ผมสร้างบ้านเสร็จก่อนนะครับ
ทางต่อไปอีกที่จะทำอย่างถ้าหมวกถ้าหมวก
เอาละครับ ผมก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ค่ะหมวกหายทั้ง เก้าสิบเก้ากล่องที่ซ้ำกันเลย
เราจะไปดูสภาพบ้านข้างในด้าน
เขาได้อุปกรณ์ด้วยนะคะ
ในครับ
มีแว่นสำหรับใส่ใช่ไหมคะแล้วก็มีถุงมือ
โอ้โห เจ๋งมาก
ที่คีบที่จับที่จับที่เอาไว้สระผมก็จะไม่ใช้
ผมจะขยายอีกอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องไป ขุด
เขาก็มีสตส
แร่ข้างล่าง
สตส
ผมต้องหาอะไรขุดก่อนนะ และผมจะคาบของ เราก็จะไปหากันนะฮะ เราจะไปหาแร่กัน โอ้ไม่นะ ไม่ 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 ยัง creeper ระเบิดเราเลยนะเนี่ย โอ้โห อะไรก็หายหมด อืม วันแรกก็เป็นอย่างนี้แล้ว ไม่น่าเลยเรา ถ้าอย่างนั้นผมจะตัดคลิปตอนที่ผมสร้างบ้านเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้อาจจะจบแค่เพียงแค่นี้นะครับ คืนแรกก็โดนโจมตีซะแล้ว น่าจะเป็นคืนที่สองที่สามแล้ว จะสร้างเสร็จ ต้องไปหาตัดไม้มาอีก เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะลง ไป ขุดแร่ก่อนนะครับ อาจ part หน้าน่าจะ พากันไปขุดข้างล่าง แล้ว part นี้ก็จะดู ก็จะดูว่าจะขุดลงตรงไหนดี น่าจะหน้าบ้านตรงนี้แหละมั้งเนี่ย ประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ยอืม หน้าบ้านจริงๆเราก็น่าจะขุดลงตรงนี้นะ ขุดลงไป เอาล่ะ part นี้ก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับ รอดู part ต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ